อาการเริ่มแรกของคนเป็นเบาหวานมันจะมีอาการบ่งบอกไหมว่าฉันน่าจะเป็นเบาหวาน
ใช่ โรคเบาหวานเป็นโรคที่น่ากลัวมาก ความไม่น่ากลัวของมันเนี่ยคือความน่ากลัว
คือยังไงอ่ะ
เราเคยได้ยินไหมครับว่าคนนี้เป็นเบาหวานเสียชีวิตอะไรเงี้ยไม่มีนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคนที่เสียชีวิตเนื่องจากโรคเบาหวานหรือคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคเบาหวานเนี่ยคือโรคแทรกซ้อนเบาหวานเป็นสารตั้งต้นของโรคแทรกซ้อนทีนี้ความไม่น่ากลัวของมันคือมันไม่มีอาการ
อืม
วันดีคืนดีครับคือมันเป็นขึ้นมาเลย
แล้วคุณนิวสังเกตตัวเองยังไงว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
คนอ้วนเนาะก็จะมีภาวะที่อ้วนขึ้นส่วนบางคนเนี่ยอย่างคนผอมนะครับก็จะผอมลงคำว่าผอมลงคือน้ำหนักมันจะฮวบไปเลยแบบผิดปกติครับคุณเบนซ์แบบ
หรอ เหรอ
10 กิโลภายใน1อาทิตย์อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ปัสสาวะบ่อยอย่างเงี้ยฮะบ่อยแบบผิดสังเกตอย่างเงี้ยครับเข้าห้องน้ำบ่อยน้ำหนักลง
ใช่ ค่ะ น้ำหนักลด มีอีกอันหนึ่งที่อันตรายมากคือ
ก็คือเริ่มชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าแล้วแล้วก็มีการอ่อนเพลียอาการพวกนี้เป็นอาการบ่ง
อืม